สวัสดีค่ะนักเรียนบทเรียนออนไลน์ รายวิชาวสามศูนย์สองแปดหนึ่ง การออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ อี พี สิบสอง การปรับแต่งรูปทรงวัตถุโดยครูลัดดาวรรณ ศรีฉิม ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ การปรับแต่งรูปทรงสี่เหลี่ยมมีเครื่องมือพื้นฐาน เครื่องมือ Select ใช้ในการเลือกส่วนต่างๆ Rectangle วาดรูปสี่เหลี่ยม Circle วาดรูปวงกลม Move ใช้ในการย้ายส่วนต่างๆ Scale ใช้ในการย่อขยาย Eraser ใช้ในการลบเส้น Line ใช้ในการวาดเส้น Push Pull ใช้ในการดึงภาพให้เกิดเป็นมิติ และเครื่องมือ Offset ใช้ในการสร้างเส้นย่อย เรามาเริ่มสร้างกันเลยนะคะ ใช้เครื่องมือ Line ลากเส้นแนวทแยงด้านบนรูปสี่เหลี่ยมให้เป็นกากบาทดังภาพ เลือกเครื่องมือ Move คลิกหาจุด End Point แล้วดึงขึ้นด้านบน จากนั้นหมุนมุมมองวัตถุขึ้นเพื่อปรับส่วนสี่เหลี่ยมด้านล่าง แล้วคลิกเลือกพื้นผิวด้านล่าง จากนั้นเลือกเครื่องมือสเกลเพื่อปรับแต่งรูปทรงสี่เหลี่ยมด้านล่าง เมื่อปรับมุมมองรูปทรงสี่เหลี่ยมด้านล่าง ให้มีขนาดเท่ากันก็จะได้รูปดังภาพ ต่อไปเป็นการทำมุมมนรอบขอบสี่เหลี่ยมนะคะ มีการใช้เครื่องมือพื้นฐานดังภาพที่แสดง ขั้นตอนการสร้างใช้เครื่องมือ Rectangle วาดรูปสี่เหลี่ยม แล้วใช้เครื่องมือ Push Pull ดึงขึ้นรูปเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม ใช้เครื่องมือ Arc วาดเส้นโค้งตรงมุมของรูปสี่เหลี่ยม จากนั้นใช้เครื่องมือ Follow Me คลิกพื้นที่ตรงมุมขอบ แล้วลากไปรอบรูปสี่เหลี่ยมให้บรรจบกันตรงขอบเหลี่ยม ได้รูปสี่เหลี่ยมที่มีขนาดมุมดังภาพ การปรับแต่งบิดรูปทรงกระบอกจะใช้เครื่องมือพื้นฐานเหมือนที่เคยกล่าวมานะคะ ดังภาพ ขั้นตอนการสร้างใช้เครื่องมือ Circle วาดรูปวงกลม แล้วใช้เครื่องมือกด Push Pull ดึงรูปขึ้นเป็นทรงกระบอก คลิกเลือกพื้นผิวทรงกระบอก ใช้เครื่องมือ Rotate วางบนพื้นผิวด้านบน คลิกเมาส์หนึ่งครั้งเพื่อให้ปรากฏเส้น on edge นะคะ Exit นะคะ จากนั้นคลิกเมาส์อีกหนึ่งครั้งแล้วทำการปิดรูปทรงวัตถุจะได้ดังภาพค่ะ อี พี นี้ก็จบประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ